นายสิบนักเรียนแถวตรง ตรงหน้าประหยัด ยกอกอึบ กับผมนายสิบนักเรียนปิยพงศ์ศรีเล็ก CBAN รุ่นที่ 12 ชุดปฏิบัติการที่ 2 จะมานำเสนอเรื่องการปฐมพยาบาลตนเองเมื่อได้รับสารประสาทพักมือลง ตามระเบียบพัก ต่อไปจะเป็นการปฏิบัติการปฐมพยาบาลตนเอง เมื่อได้รับพิษจากสารประสาท จะปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ตบเท้าขวามาหน้าครึ่งก้าว ขั้นตอนที่ 2 หยิบยาต้านพิษสารประสาทดูโอโดสออกมาจากย่ามหน้ากากพร้อมดึงสลักออก ขั้นตอนที่ 3 ใช้มือซ้ายตรวจดูบริเวณข้างขาที่จะฉีดว่ามีสิ่งกีดขวางหรือไม่ ขั้นตอนที่ 4 ฉีดยาต้านพิษเข้าบริเวณกล้ามเนื้อข้างขา โดยให้นับ 1001 ถึง 1010 แล้วคลึงบริเวณที่ฉีด ขั้นตอนที่ 5 งอเข็มแล้วนำมากัดไว้บริเวณกระเป๋าเสื้อ ขั้นตอนที่ 6 สังเกตอาการตัวเอง เป็นเวลา 10-15 นาทีว่ามีอาการดีขึ้นหรือไม่ เมื่ออาการไม่ดีขึ้นให้ทำการฉีดยาต้านพิษเข็มที่ 2 ซ้ำแล้วดูอาการ 10 นาที เมื่อมีอาการดีขึ้น ให้ส่งกลับทางสายแพทย์ ในกรณีที่อาการไม่ดีขึ้น ให้ทำการฉีดเข็มที่ 3 แล้วรอส่งกลับทางสายแพทย์ต่อไปครับ ต่อไปจะเป็นการปฏิบัติ แบบเปิดขั้นตอนในการปฐมพยาบาลตนเอง เมื่อได้รับพิษจากสารประสาท ต่อไปจะเป็นการปฏิบัติการปฐมพยาบาลตนเอง เมื่อได้รับพิษจากสารประสาท จะปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ตบเท้าขวามาหน้าครึ่งก้าว ขั้นตอนที่ 2 หยิบยาต้านพิษสารประสาทดูโอโดสออกมาจากย่ามหน้ากากพร้อมดึงสลักออก ขั้นตอนที่ 3 ใช้มือซ้ายตรวจดูบริเวณข้างขาที่จะฉีดว่ามีสิ่งกีดขวางหรือไม่ ขั้นตอนที่ 4 ฉีดยาต้านพิษเข้าบริเวณกล้ามเนื้อข้างขา โดยให้นับ 1001 ถึง 1010 แล้วคลึงบริเวณที่ฉีด ขั้นตอนที่ 5 งอเข็มแล้วนำมากัดไว้บริเวณกระเป๋าเสื้อ ขั้นตอนที่ 6 สังเกตอาการตัวเอง เป็นเวลา 10-15 นาทีว่ามีอาการดีขึ้นหรือไม่ เมื่ออาการไม่ดีขึ้นให้ทำการฉีดยาต้านพิษเข็มที่ 2 ซ้ำแล้วดูอาการ 10 นาที เมื่อมีอาการดีขึ้น ให้ส่งกลับทางสายแพทย์ ในกรณีที่อาการไม่ดีขึ้น ให้ทำการฉีดเข็มที่ 3 แล้วรอส่งกลับทางสายแพทย์ต่อไปครับ
ชุดปฏิบัติการที่ 2 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ